สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูคู่ครัวทุกบ้านทำง่ายๆแต่อร่อยถูกใจทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะ ไข่พะโล้ทำง่ายแต่จะอร่อยไหมอยู่ที่การปรุงรสชาติให้กลมกล่อม มีสองรสหวานกับเค็ม ไข่พะโล้ใส่เนื้อสัตว์ได้หลายชนิด จะเป็นไก่เป็นหมู ใส่เต้าหู้ กระดูกหมู หมูสามชั้นก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินใช้กระดูกหมูอ่อนค่ะ กระดูกหมูอ่อนต้องเคี่ยวให้เปื่อยก่อนถึงจะอร่อย มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากต้มไข่จำนวนตามที่ต้องการ จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ไข่นกกระทาก็ใช้ได้ค่ะ ต้มไข่ให้สุกแล้วก็นำมาปอก วันนี้แอดมินต้มไข่แล้วลืมใส่เกลือ เลยปอกเปลือกยากค่ะ ไข่จะไม่ค่อยสวย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะทานเองค่ะ ปอกไข่เสร็จแล้วก็นำไม้อบเชยมาทุบให้เล็กลงหน่อยนึงค่ะ จะได้หอมๆ เสร็จแล้วมาทำสามเกลอกันค่ะ เมนูอาหารไทยหลายๆอย่างจะใส่สามเกลอ น่าจะมีใครคิดทำสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่าทำแล้วต้องหอมๆเหมือนที่เราตำใหม่ น่าจะดีค่ะ ใส่เหมือนเดิมค่ะ รากผักชี กระเทียมพริกไทย ตำให้ละเอียดแล้วพักรอไว้ไปเจียวกับน้ำมันค่ะ ส่วนประกอบของไข่พะโล้ที่จะทำวันนี้ก็มีกระดูกหมูอ่อน สามเกลอ น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำหวาน เกลือแกง ไม้อบเชย ไข่ต้มค่ะ ไปปรุงกันเลยค่ะ แอดมินตั้งหม้อเคี่ยวกระดูกหมูไว้พักหนึ่งแล้ว เคี่ยวจนกระดูกหมูเปื่อยดีแล้ว ก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยใส่ไม้อบเชยลงไป และน้ำตาลปี๊บปรุงรสค่ะ เติมเกลือแกงลงไปค่อยๆเติมค่ะ ค่อยๆชิมก็ได้ เดี๋ยวจะเค็มไป ระหว่างนี้ก็เคี่ยวหมูต่อไปก่อน แล้วเรามาเจียวสามเกลอกันก่อนค่ะ เจียวสามเกลอให้เหลืองหอมดีแล้ว นำมาตักใส่หม้อค่ะ เสร็จแล้วนำไข่ต้มมาใส่หม้อ จริงๆแล้วไข่จะใส่ตั้งแต่ทีแรกก็ได้ สำหรับคนที่ชอบทานไข่พะโล้แบบแข็งๆค่ะ แต่ว่าของแอดมินชอบทานแบบไข่นิ่มๆเลยรอมาใส่ทีหลังค่ะ และเติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อย หรือจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้เหมือนกันค่ะ ชิมรสชาติตามที่ชอบเลยค่ะ บางคนอาจจะชอบหวานๆก็เพิ่มน้ำตาลได้ ไข่พะโล้จะมีแค่สองรส รสหวานกับรสเค็มค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เวลารับประทานก็โรยผักชีให้หอมๆ ใส่ในหม้อตอนนี้เดี๋ยวจะเหี่ยวหมด น่าทานไหมคะ หิวข้าวกันเลยหรือเปล่า ลองทำดูกันนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรืออยากให้แอดมินทำเมนูอะไร ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ